วันนี้นะคะเหวินก็จะมาแต่งหน้าแบบ everyday look นะคะของเหวินให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ อันนี้คือใช้มาประมาณขวดที่ นับไม่ถ้วน
ทำทุกอย่างกับหน้าด้วยความเบามือ
อืมหรือหรือเปล่า ก็เอาไปตบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเหวิน Chawisa Chen อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหวินก็จะมาแต่งหน้าแบบ everyday look นะคะของเหวินให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ซึ่งก็มีหลาย ๆ คนนะคะ ได้หลังไมค์มาถามเหวินเนาะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะสกินแคร์ที่ใช้เครื่องสำอางที่ใช้หรือว่าเทคนิคการแต่งหน้าต่าง ๆ ของเหวินนะคะ วันนี้นะคะเหวินก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ทุกๆคนดูกันค่ะ นี่ก็คือหน้าสดของเหวินนะคะ everyday look เสร็จแล้วค่ะ
สวยมาก
ไป กลับจบ อันนี้โอเคแล้ว ก่อนที่จะเริ่มกันเนาะก็คือต้องมีการเตรียมผิวก่อนอะไรก่อนเนาะจริงๆอ่ะคือทุกคนจะเห็นว่าจริงๆเหมือนเหมือนเหวินจะหน้าแบบเหมือนมีคิ้วอยู่แล้ว มีขนตาอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือมันคือการที่เราไปเตรียมมาแล้วนะ
คือเราเราสักไว้แล้วเออขนตาเราก็ไปต่อไว้แล้ว คือเป็นคนที่ขนน้อยมาก หน้าโล้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมีการไปสักคิ้วไว้ก่อนแล้ว เหมือนมันง่ายต่อการใช้ชีวิตด้วยแบบเหมือนเราตื่นมา มันก็จะเหมือนมีขนตาเลย เพราะจริงๆเป็นคนที่ขนตาสั้นมาก
แต่นี่ขนาดไปต่อแล้วนะ ก็คือต้องมีการบำรุงด้วย เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงแล้วก็แบบยาวขึ้นเวลาไปต่อครั้งต่อไปอ่ะมันจะได้แบบ มีแรงที่จะไปต่อเออไม่งั้นมันก็จะแบบ <laughs> ไม่งั้นน้องก็จะแบบ
น้องไม่มีที่เกาะ
พอเราบำรุงเสร็จทีเนี้ยค่ะ พอเราล้างหน้ามาเสร็จใช่ไหมเราอ่ะก็ต้องมาเริ่มที่โทนเนอร์นะคะ ใช้สำลีเนาะแล้วก็ใส่โทนเนอร์ลงไป อันนี้ก็คือ
ลองซื้อมาจริงๆหลินเป็นคนซื้อ จริงๆหวนซื้ออีกอันนึง และอีกอันนึงมันแรงไปสำหรับหวนหวนก็เลยแลกกับหลิน
แต่ว่าที่ใช้มาก็โอเคนะ อ่อนโยน โทนเนอร์มันมีไว้เพื่อแบบปรับสภาพผิว แล้วก็จะมาเริ่มใช้เป็นเอเซนส์นะคะ อันนี้คือใช้มาประมาณขวดที่ นับไม่ถ้วน
ใช้มานานมากแล้ว บางคนน่ะก็คือแพ้ก็คือแพ้นะ แต่หวนมันไม่แพ้แล้วมันก็ดีสำหรับหวนก็เลยใช้ต่อไปนะคะสำหรับอันนี้เนี่ย
แล้วก็เอาไปตบหน้าค่ะ
ทำทุกอย่างกับหน้าด้วยความเบามือ
อืมหรือหรือเปล่า ก็เอาไปตบหน้าค่ะ ต่อมานะคะ คือเวลาทาเนี่ยมันก็ต้องทาจากน้ำแล้วก็ไป สู่ความหนักยิ่งขึ้นครีมมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น True White X Essence Lotion นะคะ ของ ซี เอ นะ เสร็จปุ๊บนะคะ ยังไม่จบยังไม่จบ คือเราต้องบำรุงเยอะ คือเหวินอะเป็นคนที่แบบกลางคืนอะบำรุงไม่เยอะมาก บำรุงเป็นพักๆประเด็นคือนอน กอดตุ๊กตา แล้วทีเนี้ยสมมุติเราทาครีมไปเหนอะใช่ไหมตุ๊กตา
ผิวสวย
ผิวสวยเลย
แต่หน้าเราเนี่ยไม่ไม่ดีขึ้น แล้วมันก็ไปเหนอะหนาตุ๊กตา
แบบไหนอะ
ผิวหน้าเหวินนะคะ เป็นผิวหน้าแห้งค่ะ แห้งมากอ่ะอืมสมมติว่าไปเมืองนอกลอกเลยนะ ซึ่งก็เลยต้องทาแบบอย่างถ้าไปเมืองนอกก็คือบางทีอ่ะเอาครีมที่เราเอาไปเองอ่ะไม่พอ ก็เลยต้องไปซื้อแบบสกินแคร์จากที่นู่นแทน แต่พอซื้อนะ เอากลับมาใช้ที่เมืองไทยไม่ได้เลย หนามากขนาดเหวินเป็นคนที่หน้าแบบแห้งใช้แล้วอ่ะหน้าคือเยิ้มแบบเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าใจแล้วคือแบบสกินแคร์แต่ละแบบแต่ละยี่ห้อหรือว่าแต่ละประเทศอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบแตกต่างอย่างแบบอย่างประเทศไทยเราก็จะชอบใช้ของญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าแบบมันบางเบาแล้วมันก็เหมาะกับสภาพอากาศของเราค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเราไปเมืองนอกเราก็อาจจะต้องใช้แบบผลิตภัณฑ์ที่มันหนักมากยิ่งขึ้นแน่นมากยิ่งขึ้นเพื่อสำหรับผิวของเราเนาะแล้วก็แบบเซรั่มก็เหมือนกันเซรั่มก็คือมีหลายตัวแต่ทุกตัวก็คือบำรุงชุ่มชื้นแล้วก็เดี๋ยวนี้พอเริ่มใกล้สามสิบเนาะเราก็จะต้องเริ่มมีเรื่องของริ้วรอยเดี๋ยวนี้ก็คือจะต้องมีสกินแคร์ที่ชุ่มชื้นด่างดำริ้วรอยอันนี้คือจะเป็นประมาณที่แบบเหมือนใช้ แล้วก็มาใต้ตาก่อนใต้ตาจริงๆอ่ะถ้ามีค่ะเออถ้าใครอ่ะมีคำแนะนำใต้ตาดำเนี่ยรบกวนคอมเมนต์มาบอกหน่อยเพราะว่าที่ใช้อยู่ก็ก็โอเคแหละแต่ว่าใต้ตาก็ยังดำอยู่อ่ะ
คือเราต้องนอน
เออ อันสุดท้ายคือจะเป็นครีมเลยอันนี้จะเป็น facial moisturizing lotion นะคะของ cerave นะคะคือต้องบอกว่าผิวหน้าเวิร์นอะแพ้ไม่ค่อยง่ายแต่ผิวตัวแพ้ง่ายมากงงปะคืออาจจะหน้าหนานิด <laughs> คือหน้าไม่เคยแพ้เลยเลยเอาจริงๆใช้อะไรไม่เคยแพ้เลยประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คือครบทุกขั้นตอนของการบำรุงผิวและมาค่ะแล้วก็ขั้นตอนนี้คือขาดไม่ได้เลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่แบบ
เราจะออกไปข้างนอกไม่ออกไปข้างนอกหรืออะไรก็ตามอะค่ะก็คือต้องทำเนาะ
ก็คือใช้ครีมกันแดดนะคะซึ่งถ้าปกติถ้าแต่งหน้าวันจะใช้ตัวนี้เป็น ดี ไอ ไอ มันจะเป็นแบบเนื้อ primer ก็คือจะเป็นเนื้อที่ทำให้แบบเบลอรูขุมขนไปเลยอะไรเงี้ยพอใช้อันเนี้ยก็ไม่ต้องลงรองพื้นแหละคือของวันอะคือแค่นี้จบแต่ถ้าสมมติว่าเป็นวันที่แบบไม่แต่งหน้าอย่างงี้ใช่ไหม
วันธรรมดาไปทำงานทั่วไปไม่ได้เจอผู้คนอะไรเงี้ยอุ่นก็จะใช้
ก็คือจะเป็นอันนี้แทนนะคะใช้ของฟินนะคะ Hydrating Sunscreen นะคะก็คือเป็นแบบบำรุงไปด้วยกันแดดไปด้วยก็คือทาตัวนี้ไปเลย จะมาเริ่มแต่งจากฝั่งนี้ก่อน cushion นะคะอันนี้ก็จะเป็นของ la mer เนาะเนี่ย แต่นิดเดียวมันก็คือจะแบบแน่นมากแล้วอะอืม
แล้วปกติแบบว่าแต่งหน้าทุกวัน
ไม่
เฉพาะวันที่มีงานเฉพาะวันที่ต้องแบบไปเจอผู้คนจะต้องประชุมแบบงานจริงจังอะ
ก็อันนี้นะคะคอนซีลเลอร์ที่ใช้ประจำนะคะใช้มาประมาณอันที่ ไม่รู้อันที่เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วบางทีอ่ะบางทีก็คือจะมีใช้ corrector ด้วยเพิ่ม คือแบบวันไหนอ่ะที่แบบนอนไม่พอจริงๆ แล้วเราก็เลยต้องการตัวช่วย บางทีเราก็จะใช้ corrector ก่อน อันนี้ของ bobbi brown นะ Light to Medium Peach นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจะหมดแล้ว
ใช้จริง
ใช้จริง เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาที่ cream blush จริงๆ cream blush อะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อย่างอันเนี้ยคือแบบนานมากแล้ว คือแบบไปเจอก็เลย
ออก ออกจากประเทศไทยไปแล้วแม่
ออกจากประเทศไทยไปแล้ว sorry จริงๆ ไม่สามารถไปซื้อตามได้ อันนี้ไม่รู้ทุกคนจะรู้จักไหม ชื่อว่า อิลามัสกานะคะ ซึ่งมันออกจากประเทศไทยไปแล้ว
คือจริงๆอะชอบใช้อยู่หลายแบรนด์แล้วก็สลับไปสลับมาบางทีอันนั้นหมดก็ใช้นี้อันนี้หมดใช้นั้นอะไรเงี้ย
ส่วนมากดูเป็นเครื่องสำอางแบบแนวแบบจากฝรั่งหมดเลยไม่ค่อยมีแบบเกาหลีอะ
จริงๆก็มีนะ แต่ว่า คือบางทีก็เสียดายเงินเนอะปะก็แบบไม่ค่อยซื้อใหม่
คือบางทีก็คือชอบในใจ แล้วก็มองดูในของของฉันว่าแค่นี้มันก็พอแล้วอะแบบมันก็เยอะแล้วอะ
อันนี้คือจะจบ step ครีมทั้งหมดนะคะ ที่เป็น liquid ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ ก็คือลงแป้งกันดีกว่าค่ะ แป้งเหวินก็จะใช้ Laura Mercier นะคะ เป็น Translucent นะคะ อันนี้จะเป็นอันที่ใช้มาประมาณ ตลับที่ประมาณนับไม่ถ้วนนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้คือแล้วแต่อารมณ์
บางทีเขียนคิ้วก่อนบางทีปัดฝุ่นก่อนแล้วแต่อารมณ์
แล้วและอารมณ์วันนี้ก็
เดี๋ยว เออวันนี้ก็ปัดฝุ่นก่อนก็ได้อะ อันนี้ก็คือ
เป็นระบบใหม่ระบบใหม่
ระบบใหม่เปิดเลยนะ อันนี้ของ nars นะคะ น่าจะสีลากูน่า ถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่ พาโลมาจ้ะ ไม่ใช่ลากูน่า หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ brush on นะคะ ของ nars เหมือนกันนะคะ สีนี้คือสีที่แบบดีที่สุด เท่าที่เคยมีมา สี Orgasm นะคะ เนี่ยเราก็จะปัดตรงนี้เน้นข้างบนนะคะ
Everyday Look ของคุณเหมือนก็คือจะเน้นที่แก้มให้ดูสดใส
ใช่ สดใสตื่น ใต้ตา คือแบบ
ไม่ contour ไม่อะไรไม่เป็นไรแต่ว่าแบบมันต้องแบบเหมือนมีอย่างน้อยมีจุดที่เด่นออกมา
ต่อมานะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาไฮไลท์กันแล้วนะคะ บอกแล้วที่ต้องพุ่งต้องพุ่งนะคะ ตรงนี้สักหน่อย ตรงนี้สักหน่อย ตรงแก้มนะคะ ก็จะแปะแบบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงสันจมูกสักเล็กน้อยนะคะ จมูกตรงปลายเนาะ อย่างนี้ เห็นยัง ทีนี้ก็มาที่เขียนคิ้ว จริงๆที่เขียนคิ้วก็คือเปลี่ยนไปตามโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ
อย่างอันนี้ช่วงนี้หนึ่งแถมหนึ่งก็จะเป็นอันนี้หรือบางช่วงที่อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งก็จะเป็นอันนี้อ่ะก็แล้วแต่ไม่เป็นไรคือจริงๆอะชอบแบบนี้มากกว่านะทุกคนคือแบบ slim อะเขียนง่ายกว่าแต่มันไม่หนึ่งแถมหนึ่งก็เลยต้องมาใช้แบบนี้
แล้วก็อันนี้นะคะเราจะใช้แบบฝุ่นนะคะของ anastasia นะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะมาปัดคิ้ว เดี๋ยวนี้เขาฮิตคิ้วแบบตั้งสะดุ้ง
คุย
เสร็จ ซึ่งปกติถ้าเกิดสมมติว่าดัดขนตาอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเป็นวันที่ไม่ได้ต่อขนตาจริงๆอ่ะ ก็จะมีมาสคาร่าที่แนะนำนะคะ เป็นของอันนี้ Heroine นะคะ ดีมาก ติดแน่นจนไม่รู้จะติดแน่นยังไง อันนี้เดี๋ยวไว้ปัดตรงขนตาล่างเนาะ คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาที่ตานะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาคัดเบ้าด้วยการใช้สีเข้มขึ้นนะคะว่าจะใช้สีนี้ ผสมสีนี้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับอายแชโดว์ปิดไปนะคะ ปิด job แล้วก็จะมาเริ่มที่อายไลเนอร์ซึ่งอายไลเนอร์เนี่ยปกติก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เพราะว่ายังไงต่อขนตาอยู่แล้วเนาะ คือวันจะมีสองสีนะคะ เป็นของ Heroine เหมือนกันนะคะ เป็นสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ สองอันก็คือ waterproof เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแค่สีอย่างเดียว เรียบร้อยนะคะ ซึ่งบางทีไปงานบ้างอะไรมั่งก็อาจจะมีกรีดใต้ตาบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นของ Tom Ford นะคะ Crayon Liner นะคะ สีช็อกโกแลตนะคะ สีน้ำตาล จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปงานเราถึงจะทำอ่ะ เสร็จประมาณนี้ คือบางทีก็
กรีดอายไลเนอร์บ้างบางทีก็ไม่กรีดนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าแบบขนตาล่างมันน้อยมาก ปัดขนตาล่างบ้าง หรือว่าไม่ปัดก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทาลิป แล้วก็จบใช้ Dior Lip Glow ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแท่งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ นี่มีรุ่น Limited เห็นไหม มีลาย Huda Beauty นะคะ สี Trendsetter นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เราอะต้องการให้แตะนิดเดียว เราก็จะใช้สีชมพู เป็นของ mac นะคะ สี Please Me นะคะ มันจะเป็นสีที่แบบฮิตมาก คนแบบซื้อเยอะมากอะแล้วหายากมาก ชื่อสี Please Me นะคะ มีฉีดสเปรย์ด้วยจ้ะ ฉีด พี เอ็ม สองจุดห้า นะจ๊ะ ป้องกัน ไม่ใช่ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า อีฮาดะจะรู้เป็นยังไง แต่ว่าก็ฉีดซะ
เขาว่าดีก็เชื่อเขา
ใช่ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้า everyday look เดี๋ยวขอตัวไปทำผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ ก็ไปแต่งตัวนะคะทำผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น everyday ของเหวินนะคะ จริงๆเนี่ยลุคนี้เนี่ยแต่งใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะในเวลาปกติเนาะแต่ว่าอันนี้คือมีพูดไปด้วยเมาส์ไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยใช้เวลามากกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าได้ประโยชน์หรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดใครนะมีทริคอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเหวินได้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เหวินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ก็ถือว่าเยอะไปเหมือนกันนะแบบเมื่อเทียบกับเวลาลงตอนเช้า
เยอะเหรอ ไม่แต่นี่คือถ่ายเลยช้า จริงๆตอนเช้าก็แบบ
อ๋อ แบบเดียว
คือจริงๆไม่จริงๆก็คือแบบที่พี่ไผ่บอกก็คือ